การประกวดของวีนาเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วและวีนาอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support ให้กำลังใจ ส่งความรัก มาให้วีนาเยอะมากๆวีนารู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้วีนายืนอยู่ตรงนี้แล้วในฮอลล์เนี่ยมีเสียงเชียร์ตะโกนว่าไทยแลนด์ ดังมากๆ วันนี้วีนาอาจจะไม่สามารถที่จะคว้ามงกุฎ Miss Universe ที่ทุกคนใฝ่ฝันมาให้ประเทศเราได้ แต่วีนาหวังว่าทุกคนจะภูมิใจ แล้วก็แสดงความยินดีกับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe ที่วีนาได้รับมาในวันนี้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วความฝันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางว่าเราอยากจะได้มงกุฎ Miss Universe แต่มันอยู่ที่ระยะเวลาระหว่างทางว่าเราทำอะไรมาบ้าง เราทุ่มเทแค่ไหน วันนี้ถึงแม้ว่าวีนาไม่ได้รับมงกุฎแต่วีนาไม่รู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเลย เพราะวีนารู้ตัวว่าวีนาทำเต็มที่แล้ววีนาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจที่ไม่ได้รับมงกุฎวันนี้ แต่รู้สึกดีใจที่ในอนาคตวีนามีโอกาสได้ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกนะคะ